สำหรับใครที่กำลังเล็งๆรองพื้นรันตัวนี้อยู่วันนี้พี่วรรณมาทำรีวิวให้ดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่วันเมคอัพอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนช่องพี่วรรณนะคะ ช่วยกดติดตามช่องกด Subscribe ให้ จนตอนนี้เนี่ยมียอดติดตามครบ 1,000 คนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่กดติดตามช่องให้แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาได้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้พี่วรรณก็รู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำคลิปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่รู้สึกว่าโอ้ยเหนื่อยจังเลยในการทำคลิปทำไมยอดวิวยอดคนติดตามถึงไม่ค่อยขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกมีกำลังใจเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ วันนี้พี่วรรณก็จะมาทำคลิปรีวิวรองพื้นของรันตัวนี้นะคะ ให้ดูกันนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้ของรันนะคะ พี่วรรณไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคะ อันนี้ซื้อมาเอง ก็จะเป็นชื่อรุ่น Ran Ultra Stay Flawless Foundation by Pom Vinij นะคะ สีที่พี่วรรณซื้อมาทดลองใช้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 02 สี Beige นะคะ ก็จะเป็น undertone เหลืองค่ะสำหรับรองพื้นรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีหัวปั๊มอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้วิธีการกดกดลงมาอย่างนี้นะคะ เวลาใช้ขวด packaging ของเขาก็ค่อนข้างดูหรูเลยนะคะ ให้มาในปริมาณ 15 ml ซึ่งราคาที่เขียนไว้ข้างขวดนะคะ ก็จะเป็นราคา 1,290 แต่ว่าเขาจะมีจัดโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะคะ ลดราคา ตัวนี้พี่วรรณได้มาจากวัตสันนะคะ เขาขายอยู่ที่ราคา 790 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูเนื้อรองพื้นกันนะคะว่าเนื้อรองพื้นของรันรุ่นนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
สำหรับคุณสมบัติของรองพื้นรุ่นนี้ที่เขาเคลมมานะคะ เขาบอกว่าเป็นรองพื้นสำหรับผิวหน้าที่เน้นการปกปิด แล้วก็ให้เนื้อสัมผัสที่บางเบา เกลี่ยง่ายนะคะ เกลี่ยไปแล้วก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียน แล้วก็มีส่วนผสมของกันแดดด้วยนะคะ SPF 20 PA 2 บวก มีคุณสมบัติที่จะควบคุมความมันกันน้ำและให้ผิวคงความกระจ่างใสอย่างยาวนานนะคะ ด้วยคุณสมบัติของ Retouch Skin Effect จาก Precious Gem ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวดูสวยเปล่งปลั่ง ไม่หมองคล้ำได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ
ซึ่งในเนื้อรองพื้นนะคะ เขาก็จะมีส่วนผสมของน้ำหอมมาด้วยนะคะ อ่อนๆค่ะ เดี๋ยวพี่วรรณก็จะมาลงรองพื้นที่หน้าให้ดูกันนะคะ ว่าตัวเนื้อรองพื้นของรันเนี่ย เวลาเราทาที่หน้าแล้วนะคะ จะออกมายังไงบ้างนะคะ
นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากการลงรองพื้นชั้นแรกนะคะ ด้วยวิธีการใช้ฟองน้ำ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พี่วรรณจะใช้วิธีการลงด้วยนิ้วมือนะคะ ดูความแตกต่างว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งจากเท่าที่ได้สัมผัสดูแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าการที่เราลงด้วยนิ้วมือเนี่ย ระดับความปกปิดจะทำได้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาลองลงด้วยฟองน้ำรอบที่2นะคะ ดูว่าการปกปิดรอยดำหน้าแก้มของพี่วรรณเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นไหมนะคะ จะเห็นได้ว่ารอยดำตรงหน้าแก้มพี่วรรณนะคะ ก็ยังปกปิดได้ไม่ดีนะคะ คราวนี้มาลงด้วยนิ้วมือรอบที่2ฝั่งนี้กันนะคะ ดูว่าสามารถปกปิดรอยฝ้าของพี่วรรณได้ไหมนะคะ ก็ค่อนข้างดู ปิดได้สนิทมากขึ้นเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ มาลองดูความแตกต่างของผิวทั้งสองด้านนะคะ ที่ลงไปแล้ว2 layer นะคะ ด้านที่ลงด้วยฟองน้ำแล้วก็ด้านที่ลงด้วยนิ้วมือนะคะ ผิวที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับ ร่องรอยตรงใต้ตานะคะ ก็เราควรที่จะปิดด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ น่าจะมิดกว่า อันนี้พี่วรรณก็จะเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ เล็กน้อย อันนี้คือผิวที่ได้หลังจากลงแป้งนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันค่ะ
อันนี้ให้ดูผิวที่ได้นะคะ หลังจากที่พี่วรรณแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยการใช้รองพื้นของรันนะคะ เบอร์ 02 ก็ ผิวค่อนข้างออกมาสวยเลยนะคะ หลังจากที่ได้ทดลองใช้รองพื้นรันรุ่นนี้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ ค่อนข้างชอบเนื้อสัมผัสของเขาเลยค่ะ ที่เขาบอกว่ามันมีเนื้อบางเบานี่ก็ค่อนข้างบางเบานะคะ แล้วก็ปกปิดเนี่ย ระดับการปกปิดก็ปกปิดได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของผิวนะคะที่ได้หลังจากที่ลงรองพื้นแล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยมันก็จะมี เม็ดสีวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะ ก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสดูสวยนะคะ ความติดทนก็ใช้ได้เลยนะคะ
สำหรับส่วนตัวพี่วรรณคิดว่ารองพื้นตัวนี้เหมาะที่จะใช้สำหรับแต่งหน้าไปงานนะคะ แต่ถ้าเกิดจะใช้แต่งหน้างานรับปริญญาหรือว่างานที่อยู่ outdoor นานๆกลางแดดน่าจะเอาไม่อยู่นะคะ
สำหรับขวดนี้เนี่ยถ้า ดูในเรื่องของราคานะคะ ให้มาประมาณ 15 ml แต่ว่าขายอยู่ที่ราคา 790 บาทก็ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรองพื้นที่ขายกันอยู่เนี่ย ปริมาณโดยทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 ml นะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างได้มาน้อยนะคะ แต่ว่าถามว่าใช้แล้วผิวสวยไหมก็สวยจริงๆค่ะ ค่ะ ใครอยากซื้อมาลองก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ ตามวัตสันหรือว่า สั่งซื้อออนไลน์ต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวพี่วรรณแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่วรรณก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปพี่วรรณบ้างนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ